สิบมา
โค้กสิบเป๊ปซี่ใหม่สิบ อันนี้สั่ง
ปีปี
วันนี้ให้เลย
เดี๋ยวมาเอา
เอาดีๆเดี๋ยวมาเอา เป๊ปซี่ใหม่สิบเนอะเดี๋ยวคุณมาเอา
เมื่อกี้โค้กสิบของใคร
โค้กสิบน้องใส่ด้านหน้า เขาใส่อะไรเปล่า
โอ้
วันนี้เป็นลิมิเต็ด
ลองได้นะ
กลัวกินไม่ทัน
อ๋อหมายถึงสั่งแล้วนะ
ดันแล้วไม่สวย
เป๊ปซี่ใหม่
เป๊ปซี่ใหม่ตั้งไว้เดี๋ยวคุณมาเอา ให้น้อง เหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่เพิ่มอะไรเลย
สีฟ้าผสมอะไรนะลูก สีฟ้าผสมม่วงกี่บาท สิบห้านะ ฟ้าผสมม่วงสิบห้าครับผมผม
สามสิบบาทค่ะ
ซุปเปอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซุปเปอร์ มีไหมอ่ะ ซุปเปอร์
อันนั้น มีกี่ชิ้นนะลูกนะ
สี่ชิ้นยี่สิบบาทค่ะ
พอดีนะ
ซุปเปอร์ยีราฟ
ยีราฟนะมันมีซุปเปอร์อยู่
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ยีราฟม่วง ม่วงกับสไปซ์ผสมเลย
หมูไมโลไซส์เล็กเพิ่มช็อตไมโลนะคะ
นี่นี่นี่
เอาซุปเปอร์ยีราฟ ผมสั่งซุปเปอร์ยีราฟนี้ด้วยนะ สั่งไปยังสั่งแล้วสั่งยัง
สองแก้วสี่สิบบาทค่ะ สามสิบบาทจ้าขอบคุณนะคะ
ของหนูเป็นลิ้นจี้มาเลยนะ ของหนูเป็นโค้กห้า
แท็กซี่สิบหนึ่ง ครับผมแท็กซี่สิบบาทสอง
ขอบคุณครับ
อ๋อหนูดีจะไว้ ใช่แล้วเขาก็ขาย
โค้ก โค้กห้าองุ่นสิบใช่ไหมลูก
ขออันนี้อันนี้โค้ก คุณสิบ
องุ่นสิบ
คุณบอก
โค้กให้สิบบาท
เอาโค้กสิบบาทใช่ป่ะ
แท็กซี่สิบบาทสองแก้ว
เดินมา อ่า
มันเป็นตั้งแต่ไอ้ไอ้นี่แหละ
ของหนูขอสิบห้า น้ำเอาอะไร
โกโก้อันสิบบาท
สิบบาทนะสิบบาทครับผม
เป๊ปซี่สิบบาทน้องมาเอาแล้วหนึ่งเรียบร้อยค่ะยี่สิบเจ็ดบาทจ้า